ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ฟังเคยไหม ได้คิดหรือไม่ว่า เงินนี่แหละ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของคนเราไปแล้ว จะไปไหนมาไหน ก็เป็นต้องใช้เงินไปหมด ในบางครั้ง เราอาจใช้จ่ายไปมากจนเกินตัว ลืมไปเลย ว่านี่เพียงครึ่งเดือนเอง กว่าจะสิ้นเดือนเงินออก แล้วเราจะทำยังไงดี มองซ้ายมองขวา ก็คงเห็นแต่เพื่อนนี่แหละ ที่พอจะช่วยเหลือ ให้เราได้หยิบยืมได้บ้าง เวลาที่เรามีความเดือดร้อนเรื่องเงิน และหมดหนทางในการหาเงินมาแล้วจริงๆโดยสาเหตุอาจจะเกิดจากมีระยะเวลาที่จำกัด หรือเป็นเรื่องฉุกเฉิน ซึ่งทำให้คุณยังไม่มีเงินมาจ่ายณเวลานั้น และคนที่คุณจะนึกถึงเป็นคนแรกนอกจากพ่อแม่ที่เราไม่อยากจะให้ท่านทราบแล้ว ก็คือเพื่อนของคุณ แต่การยืมเงินเพื่อน ก็ทำให้คุณต้องคิดหนัก และเพื่อนของคุณก็ต้องคิดหนักเช่นเดียวกัน เพราะกลัวว่าให้ยืมแล้วจะไม่ได้คืน และจะต้องตัดความเป็นเพื่อนกันไปในที่สุด เหมือนกับที่เห็นกันหลายๆคู่ การเอ่ยปากจะขอยืมเงินใครสักคน มักจะเป็นเรื่องที่จะเริ่มต้นบทสนทนา เพราะในความเป็นจริง คงไม่มีใครที่จะขอยืมเงินคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่เมื่อถึงคราวเดือดร้อนเงินจริงๆ การขอยืมเงิน อาจเป็นสิ่งที่คุณเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งจะเอ่ยปากกับเพื่อนแล้ว คุณควรเริ่มต้นวิธีการขอยืมเงินเพื่อนยังไงดี วันนี้มีข้อคิดและแนวปฏิบัติมาแบ่งปัน ต้องเคยมีใครได้ยินมาบ้าง กับประโยคที่ว่า อย่าให้เพื่อนยืมเงิน เพราะมันจะไม่ได้คืนคำว่าเพื่อนรักก็ต้องใจอ่อน จนต้องยอมให้เพื่อนยืมเงินอยู่แล้ว ซึ่งเวลาที่มีเพื่อนของเรามายืมเงินเรา ก็มักจะเกิดอาการคิดหนัก คิดแล้วคิดอีก ว่าควรจะให้ยืมหรือไม่ ก่อนจะให้ยืมแต่ละครั้ง พอให้ไปแล้วก็ต้องมานั่งกังวล ว่าจะได้คืนหรือไม่ แต่เพราะความเป็นเพื่อน ก็ทำให้ไม่กล้าทวงเงินคืนด้วย ทีนี้เราก็ต้องไปแก้ไขกันที่ตัวคนยืม ถึงจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง ซึ่งกฎของการยืมเงินของเพื่อน ที่เหล่าคนที่ยืมเงินเพื่อนควรจำไว้มีดังนี้ 1. สัญญาต้องเป็นสัญญา อย่าลืมว่าตอนที่เราเดือดร้อนนั้น เราเร่งเอาเงินเพื่อนเราแค่ไหน พอตอนที่เราคืนเงิน เราก็ต้องรีบคืนเช่นกัน ดังนั้นเมื่อได้สัญญาไปแล้ว ว่าจะคืนเงินเพื่อนในวันไหน ก็จะผิดสัญญาแล้วกัน อีกอย่างที่ไม่ควรทำ ก็คือการผัดวันประกันพรุ่ง ถึงแม้จะบอกไว้ล่วงหน้า ก่อนจะถึงกำหนดจริงๆ แต่ถ้าทำบ่อยๆ ก็เหมือนกันไม่ยอมจ่ายหนี้นั่นเอง วันไหนที่มีเรื่องเดือดร้อนต้องใช้เงินอีก ก็คงไม่มีใครที่จะกล้าให้ยืมอีกแล้ว ดีไม่ดี จะมองหน้ากันไม่ติดเปล่าๆ ฉะนั้นพึงจำไว้ว่า สัญญาต้องเป็นสัญญาครับ ก็เหมือนการกู้ยืมเงิน หรือขอสินเชื่อจากธนาคาร ที่เราต้องจ่ายชำระคืนให้ตรงตามกำหนด เพื่อรักษาเครดิตไว้นั่นเอง 2. อย่าหลบและอย่าอาย ตอนที่ขอยืมเงินกล้า และอยากเจอเพื่อนขนาดไหน ตอนที่ยืมมาแล้ว ก็ควรทำแบบเดียวกัน ซึ่งข้อดีของการไม่หลบหายไปไหน หรือไม่อายที่จะเผชิญหน้ากัน นั่นก็คือ เพื่อนที่เป็นเจ้าหนี้เรา จะไม่เข้าใจผิด คิดว่าเราหลบหนีการใช้หนี้ไป ถ้ามีเหตุจำเป็น ที่ไม่สามารถคืนเงินได้ตรงกำหนด ก็บอกไปตรงๆ ซึ่งแบบนี้จะดีแน่ๆ ทั้งในแง่ของลูกหนี้ และในแง่ของมิตรภาพ ซึ่งเพื่อนของคุณ เขาก็คงจะเข้าใจแหละ เอาเป็นว่าบอกไปตรงๆ จะดีกว่าครับ อย่าปล่อยให้ค้างคา คิดเสียว่าวันข้างหน้า หากเรามีเหตุจำเป็นอีก ก็จะได้มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนนี้ได้อีกนั่นเอง 3. รักษาน้ำใจคนให้ยืม นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยที่เพื่อนทะเลาะกัน เรื่องยืมเงินก็คือ การที่ไม่คืนเงินที่ยืม โดยอ้างว่าไม่มีเงิน แต่มีเงินไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่การนำเงินมาคืนหนี้ เช่นการที่เราอัพรูปขึ้นไปเที่ยวต่างจังหวัด ใช้เงินอย่างสนุก แต่ไม่ยอมคืนเงินเพื่อนสักที ซึ่งถ้าหากเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นแล้วก็ อย่างแรกที่ตามมาก็คือ ความหมั่นไส้และความอคติ และอาจจะมีความเสียใจแน่ๆ เพราะการกระทำที่ดูไม่รักษาน้ำใจกันนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไม่ดีต่อมิตรภาพแน่ๆ สุดท้ายพอเราคืนเงินไปแล้ว เพื่อนก็อาจจะไม่อยากคบเราแล้วก็ได้ อย่าให้เรื่องเงินมาทำลายมิตรภาพ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะหาเงินมาคืนเพื่อนได้ทัน ก็อย่ายืมเลยดีกว่า เพราะมันไม่คุ้มกันเลย กับมิตรภาพที่ต้องเสียไป 4. รักษามิตรภาพไว้ก่อนจะดีมาก อย่าลืมว่าเหตุผลหลักๆ ที่สามารถยืมเงินเพื่อนมาได้ ก็เพราะความไว้ใจ และมิตรภาพที่สร้างร่วมกันมา ดังนั้น หากมีหนี้ ก็ใช้คืนหนี้นั้นตามกำหนด อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง ต้องบอกก่อน ว่าการที่เรามาขอยืมเงินเพื่อนนั้น สิ่งที่เราเอาไปวางเป็นสิ่งค้ำประกัน ก็คือมิตรภาพ ซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆนี่คือสิ่งที่มีค่า และมากกว่าเงินมากๆโดยเฉพาะเมื่อมิตรภาพนั้น เราสร้างร่วมกันมาเป็นระยะเวลานาน ดังนั้น ใช้หนี้ตามกำหนด และจะทำอะไรก็คิดถึงมิตรภาพ ที่ตัวเราเองเอามาเป็นสิ่งค้ำประกันไว้ และอย่าปล่อยให้ความโลภเพียงชั่วครั้งชั่วคราว มาทำลายมิตรภาพได้ เพื่อนยังไงก็สำคัญต่อเราครับ 5. คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนยืม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนยืม เพราะหากยืมไปแล้วไม่สามารถหามาคืนได้ ก็จะทำให้มองหน้ากับเพื่อนไม่ติดได้ แถมยังอาจจะทำให้เพื่อนคิดกับเรา ในแง่ลบอีกด้วย ดังนั้น ก่อนจะยืมเงินใคร อย่าลืมนึกถึงมิตรภาพที่ดีก่อนเสมอ เพราะเงินแค่ไม่กี่บาท มันเทียบกับมิตรภาพระหว่างเรากับเพื่อนไม่ได้หรอกนะ ใครที่ไม่อยากเสียเพื่อนด้วยเรื่องแบบนี้ ก็อย่าผิดสัญญาที่ให้ไว้ แต่ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ ก็อย่ายืมเลยดีกว่า เอาเป็นว่าคุณเคยเป็นหนี้ และเคยชำระหนี้ตรงมาก่อน ไม่ว่าอะไรจะเป็นเหตุผล ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น อย่าปล่อยให้เกิดขึ้น เมื่อเจ้าหนี้ของคุณคือเพื่อน ถ้าหากคุณยังไม่อยากเสียเพื่อนดีๆไป ยกเว้นแต่ว่าคุณ จะไม่ชอบเพื่อนคนนั้น ซึ่งก็ยังมีอีกหลายวิธี ที่จะเลิกคบเพื่อนสักคนที่ไม่ใช่วิธีนี้ แถมถ้าทำแบบนี้พลานจะทำให้เพื่อนคนอื่นๆไม่กล้าที่จะให้คุณยืมเงินไปด้วยในอนาคต แม้ว่าคุณจะมีเรื่องจำเป็นขนาดไหนก็ตาม เพราะฉะนั้น อย่าลืมว่ามิตรภาพต้องมาก่อนนะครับ ยืมเงินเพื่อนเราต้องคืนให้ตรงเวลา และมีอีกท่านที่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ ถึงผู้ที่ยืมเงินเพื่อน จงจำไว้ให้ดี5ข้อต่อไปนี้ เป็นวิธีการยืมเงินเพื่อนในยามที่เราเดือดร้อน หากถึงเวลาที่ต้องยืมเงินเพื่อนจริงๆอย่าลืมนำ5ข้อนี้ ไปพิจารณาตั้งสติให้ดี สิ่งแรกก็คือ จริงจัง คุณควรที่จะพูดจาอย่างจริงจัง โดยใช้เหตุผล ว่าทำไมคุณต้องการเงิน และสาเหตุที่คุณต้องยืมเงินเขา และขอยืมเงินเท่าที่จำเป็นจะต้องใช้จริงๆและเท่าที่คุณจะสามารถจ่ายคืนได้ ดังนั้น ควรทำการบ้านไปก่อน ว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ และสามารถจ่ายคืนได้ภายในเวลาเท่าใด เพื่อให้เพื่อนของคุณ เห็นว่าคุณน่าไว้วางใจ และจะคืนเงินตามที่คุณสัญญา และควรให้คุณยืมเงิน ข้อที่ 2 เสนอเงื่อนไขที่เป็นธรรม ในการขอยืมเงินเพื่อน คุณจะต้องไม่ขอยืมเปล่าๆ คุณต้องเสนอเงื่อนไข ในการกู้ยืมที่เหมาะสมกับเขาด้วย เช่นการเสนอว่าจะให้ดอกเบี้ย หรือจะให้ทรัพย์สินเป็นประกัน เพื่อให้เขามั่นใจที่จะให้คุณยืมเงิน หรือถ้าหากคุณไม่สามารถจะจ่ายดอกเบี้ยได้ ก็อาจจะเสนอตัวเข้าไปทำงานเล็กๆน้อยๆให้กับเขา เช่นตัดหญ้า ซักผ้า ไปรับส่งลูกเขาไปโรงเรียน พวกเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้พยายามจะหนีหนี้ และยินดีที่จะให้คุณยืมเงินแน่นอน ข้อที่ 3 ทำสัญญา ส่วนนี้นะว่าสำคัญเลยทีเดียว แม้ว่าเพื่อนอาจจะอาศัยความมั่นใจกันได้ แต่การทำสัญญาจะทำให้เขามั่นใจยิ่งขึ้น ว่าคุณมีความตั้งใจที่จะคืนเงินที่คุณยืมเขาไปจริงๆ เพราะคุณยินดีสร้างหลักประกัน ที่เขาสามารถเรียกร้องเงินคืนจากคุณได้ในทางกฎหมาย ข้อที่ 4 เลือกเพื่อนที่ถูกคน ควรเลือกยืมเงินเพื่อนที่คุณรู้จักดี เชื่อใจ สื่อสารกันเข้าใจง่าย จะทำให้การยืมเงินไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด และสื่อสารกันง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ก็ควรดูฐานะของเพื่อนของคุณด้วยนะครับ และข้อที่ 5 จะต่อรองสำคัญเลยทีเดียว ต้องบอกว่าห้ามเด็ดขาด บอกจำนวนเงินที่ต้องการยืมกับเพื่อนของคุณ ไปพร้อมกับเงื่อนไข ซึ่งเขาอาจจะสามารถให้คุณยืมเงินได้ แต่ไม่เต็มจำนวนที่คุณขอ คุณก็ไม่ควรจะต่อรองกับเขา เพราะจำนวนเงินนั้น คือจำนวนเงินที่เขาคำนวณดูแล้ว ว่าถ้าให้คุณยืม จะไม่ส่งผลกระทบต่อเขาและครอบครัว และจะทำให้เพื่อนของคุณรู้สึกไม่สบายใจ อึดอัด ถ้าหากเห็นว่าเงินที่เพื่อนของคุณ จะให้คุณยืมนั้นน้อยเกินไป คุณก็อาจจะรับเงินก้อนนั้นมา และไปหยิบยืมส่วนที่เหลือกับเพื่อนคนอื่นๆของคุณ หรือเลือกที่จะปฏิเสธเขา และไปขอยืมเงินจากเพื่อนคนอื่นได้เช่นกัน ท่านผู้ฟังครับ เหล่านี้แหละคือหลักการและเหตุผลเบื้องต้น ที่คุณควรทราบ และนำไปปฏิบัติอย่างมีสติ คิดไตร่ตรองให้รอบคอบทุกครั้ง เดือดร้อนเรื่องเงิน มีปัญหาเมื่อไหร่ ก่อนจะเข้าไปขอยืมเงินเพื่อน จะให้คุณทำการบ้านก่อน ศึกษานิสัยของเพื่อนของคุณดีๆ ซึ่งตรงนี้คุณน่าจะพอทราบดีอยู่แล้ว เพราะเพื่อนแต่ละคน คุณอาจจะต้องใช้วิธีการพูดไปแต่ละแบบที่แตกต่างกัน หากเรารักเพื่อนไม่อยากเสียเพื่อนไป อดีตที่ยาวนานกับเพื่อนของคุณ และเป็นเพื่อนที่สนิทเป็นคู่ขาของคุณมาตลอด จงรักษาไว้ให้นานๆ อย่าทำร้ายน้ำใจกัน หรือตัดขาดมิตรที่เคยแสนดีของพวกคุณ ด้วยเงินเพียง100-200 ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ